สวัสดีครับ ผมคุณพลจากร้าน ABLEINTER นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของตัว แวคคั่มปั๊มนะครับ หรือบางที เขาก็เรียกว่าปั๊มสูญญากาศนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในส่วนของงานช่างแอร์นะครับ งานล้างระบบแอร์แล้วก็ทำสูญญากาศ ในส่วน ของแอร์นะครับ ทั้งแอร์บ้านแอร์รถนะฮะใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ส่วนสเปคตัวนี้ก็อยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ 150 วัตต์ นะครับ 220 โวลต์ 150 วัตต์นะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ส่งค่าส่งอีก100 บาท นะครับ ทีนี้1ชุดก็จะแถมด้วยขวดขาวๆนี้ก็จะเป็นน้ำมัน แวคคั่มนะครับ การใช้งานก็คือก่อนใช้งานนะครับ มันจะมีเติมช่องนี้นะฮะ เนี่ยครับ เติมน้ำมันลงไปนะครับ ช่องเติมน้ำมันนะครับ แล้วเราก็จะมาดู ในส่วน สเกลนะครับ มันจะเขียนว่ามิลแล้วก็แม็กนะครับ พยายามเติมให้อยู่ช่วงกลางนะครับ นะฮะ เราก็ใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดูดนะครับ ผมตัวดูดอากาศนะครับ ก็มีรุ่นเดียวนะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ อยู่ที่ตัวหนึ่ง 1,500 บาทนะครับ ค่าส่งอีก100 บาทก็เป็น 1,600 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ก็ติดต่อมานะครับทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับ แอดID Line มาที่ @rpo4429 แล้วก็ Z นะครับ หรือว่า โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เป็น 086 นะครับ 832 5995 นะครับ นะฮะถ้าเกิดยังไงโทรมาอาจจะ ไม่สะดวกก็ไลน์มาครับนะครับไลน์มาแจ้งรายละเอียดหรือว่าความต้องการได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ผมก็ขออนุญาตจบนะฮะในการ บรรยายสินค้านะครับ ในส่วนของตัวแวคคั่มปั๊มนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ รบกวนกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ